รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ประกันชั้นหนึ่งทิปอัพทูมายจากทิพยประกันภัย
เริ่ม สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทร หนึ่งเจ็ดสามหก
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ คิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะ คุณค่าดีๆ ที่เราอยากส่งต่อ
ถึงแล้วโอ้ย สวัสดีครับผมเด็กชายเข้มมนทนวงประดิษฐ์นักเรียนที่หล่อที่สุดในสามโลกผมนะย้ายมาโรงเรียนใหม่ด้วยที่โรงเรียนบ้านปอพรานจังหวัดนครราชสีมา หุยที่นี่นะเขาบอกว่าอาหารกลางวันเนี่ยอร่อยมากเลยวันนี้ผมจะไปกินอาหารกลางวันกับเพื่อนๆเป็นเพื่อนใหม่ด้วยดูซิวันนี้จะมีอะไรน่ากินบ้างไปเรียนกันดีกว่า
มาแนะนำให้พวกเรารู้จักนะคะอ่ะแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายเข้มมนทนวงประดิษฐ์ครับพ่อชื่อตีแม่ชื่อเล็กชอบชอบภาษาอังกฤษครับผม Hello How are you? I'm fine, thank you. Sit down.
Stand up please.
ครูครับครูครับหิวข้าว
เดี๋ยวเราพักตอนกลางวันแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเดี๋ยวไปนั่งก่อนเรียนก่อนเดี๋ยวไปเรียนเกษตรเสร็จเราไปกินข้าวที่โรงอาหารไปนั่งก่อนนะไปนั่งก่อนนะคะยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยววิชาต่อไปเราจะไปเรียนวิชาเกษตรนะคะจะมีอาจารย์จากมทส มาแนะนำเราเรื่องผักไฮโดรโปนิกนะคะเดี๋ยวพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปตั้งแถวข้างหน้าห้องนะคะเราไปกันเลยอ่ะหัวหน้าบอก
ครูครับครูครับแล้วแล้วเราจะได้กินข้าวไหมครับ
ได้กินค่ะหลังจากเรียนเกษตรเสร็จก่อนนะ
เฮ้ยได้กินข้าว ได้กินข้าว
อ่าสวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการปลูกผักด้วยระบบไฮโดรโปนิกอ่าหวังว่าพวกเรานะครับจะชอบในวิชาเกษตรศาสตร์ และครูก็หวังว่านะครับพวกเราจะรักในวิชาเกษตรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บผักกัน
ครูครับครูครับ
ครับผม
เราจะได้กินข้าวเมื่อไหร่ครับ
เดี๋ยวจบจากนี้เดี๋ยวพาไปโรงอาหารเลยครับนี่แต่ก่อนจะไปกินข้าวเราต้องตั้งใจเรียนตรงนี้ก่อนนะครับ
จะได้กินข้าว
อ่านักเรียนใหม่เป็นไงครับวันนี้
ผอ.สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ผอ.ครับอาหารน่ากินขนาดนี้กินฟรีทุกมื้อเลยไหมครับ
ครับ ครับนักเรียนที่นี่จะได้รับประทานฟรีทุกคนครับ
แล้วเมื่อก่อนมีกินฟรีไหมครับ
ครับ เมื่อก่อนจะมีปัญหาครับเพราะว่าเนื่องจากรัฐบาลจะสนับสนุนแค่เด็กอนุบาลจนถึงป หก ครับจากเดิมเนี่ย นักเรียนขาดแคลนเรื่องอาหารกลางวันพอมีโครงการเหล่านี้มาสนับสนุนก็ทำให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่มีคุณภาพ
อืม
มีความปลอดภัยและได้รับประทานทุกคน
แล้วอนาคตล่ะครับผอ.
ครับอนาคตเราต้องการให้น้องๆได้เรียนรู้เรื่องของการปลูกผักเรื่องของเกษตร เพื่ออาหารกลางวันนี้เพื่อนำไปเป็นอาชีพในอนาคตแล้วก็ที่นี่ก็จะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะนำไปเป็นประกอบอาชีพในชุมชนได้ด้วยครับผม
ครับเมื่อกี้ผมไปดูแปลงเกษตรมาปลูกไม่ยากเลยครับเราเอาไปทำเองที่บ้านได้ด้วย
ครับผม
และเด็กๆน้องๆเพื่อนๆผมเนี่ยได้ช่วยกันเยอะไหมครับ
ครับผมทุกคนจะมีส่วนร่วม ในเรื่องโครงการเกษตรอาหารกลางวันครับคนละเล็กคนละน้อยครับผม
อืม ดีจังเลยมาโรงเรียนวันแรกก็ได้กินอาหารฟรีๆแล้วก็ปลอดภัยเพื่อนๆทำกันเองหมดเลยแล้วผอ.กับคุณครูก็ใจดีดีให้เราได้กินกันด้วยผอ.ไปกินข้าวกับผมไหมครับ
ครับผมเอาเลยครับเพราะว่าผลรับประทานกับน้องๆชั้นป
ผมจะได้
สองปสามนะครับผม
โอ้งั้นผมจะไปกินกับเพื่อนๆแล้ว
ครับ ครับผมครับ
แล้วก็วันนี้เราจะได้กินมื้อแรกที่อร่อยอร่อยแน่เลย
ครับผม
ขอบคุณผอ.นะครับ
ครับขอบคุณครับเชิญพี่เข้มครับ
ไป ไปกิน อาหารกลางวันสุดแสนอร่อยกัน